เฮ้ย อะไรเนี่ย มันคืออะไร เฮ้ย YouTube โอ้ อู้ อืม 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 โอ้ โอ้ โล เราควรจะไปตั้งไว้ตรงไหนดี อ่าฮะ โอ้ดี เจ๋ง ทำไมมันย้อนแสงจัง ว้าวเวอร์นี่ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะผม ขอบคุณครับ
เฮ้ยเพื่อนนายเชื่อปะเนี่ยไม่ใช่โล่แสน sub นะ แต่มันคือโล่ล้าน sub
เป็นล้านเลยอะพี่ โอ้โห แม่งโคตรเจ๋งเลย
ล้อเล่น